ตอนช่วงนี้ดูซีรีส์อะไรครับน้องพัดช่วงนี้ดูเกาหลีไหมครับ
โอ้ผมผมดูเรื่องเอ่อ Encounter เพิ่งจบไป พักโบกอมแล้วก็
Encounter อ๋อ
อืมซองไฮเคียวอืม
เออตอนนี้ผมพักเกาหลีนิดนึงผมดูอะไรรู้ไหม คุณได้ดูยัง
ดูอะไรฮะ
Sweet Tooth Sweet Tooth
อ๋อมันเป็นของของของอเมริกาใช่ไหมฝั่งฮอลลีวูดเนอะใช่ไหมที่เป็นตัวตัว
หนังเรื่อง ใช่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  ใช่
ตัวเล็กๆใช่ไหมที่มีหูอะไรใช่ไหม
คือคือมันมันมันเป็นไฮบริดใช่มัน
แล้วก็คืออะไร อ๋อ
คือคือถ้าถ้ามันเป็นช่วงที่เหมือนกับแบบเกิดโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันจะมีมันจะเด็กที่เกิดใหม่ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะเป็นแบบเด็กไฮบริดแต่คุณเป็นลูกครึ่งสัตว์
อ๋อเหมือน เหมือนเราฉีดวัคซีนเข้าไปแล้วกลายพันธุ์
อันนี้จะไปดูเองว่ามันเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าที่จะพูดถึงเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรกับ
ครับ
Sweet Tooth เลยนะกลับไปที่ซีรีส์เกาหลี
ไม่พูดทำไม
นะฮะสำหรับ <laughs> ไม่อยากจะแชร์ไงเผื่อใครช่วงนี้ว่างให้ดูกันสนุกสนุกนะฮะอามาคิมอูบินเคยดูผลงานคิมอูบินไหม
อ๋อครับ ยังไม่เคยเลยต้องต้องยอมรับว่าผมเพิ่งมาดูเมื่อปีที่ผ่านมาเลยยังไม่มีโอกาสได้ดูผลงานของเขาเลย
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับของคิมอูบินนี่มีเฮแน่นอนติดตามครับ นี่ หลังจากเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะแฟนๆได้ออกมารับแจ้งข่าวดีนะครับว่าคิมอูบินพระเอกมาดแบดบอยนะฮะจะกลับมามีผลงานในจอแก้วในรอบ ห้า ปีนับตั้งแต่ซีรีส์นะครับ Uncontrollable Found Fond ขอโทษ Uncontrollable Fond เมื่อปี สองพันสิบหก ล่าสุดนะฮะมีการเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับโปรเจกต์ใหม่นี้ออกมาอีกนะครับโดยระบุว่าจะเป็นซีรีส์ออนไลน์นะฮะที่มีชื่อว่า Delivery Knight นะครับที่ดัดแปลงมาจากผลงานที่มันเป็นเว็บการ์ตูนมาก่อนเป็นการ์ตูนออนไลน์ชื่อเดียวกันเลยนะฮะเรื่องนี้เนี่ยจะเล่าเรื่องราวของโลกในยุคอนาคตที่เต็มไปด้วย มลภาวะ ที่เป็นพิษทางอากาศนะครับดังนั้นหนทางเดียวที่มนุษย์จะใช้ เอาตัวรอดได้หรือว่าสามารถอยู่ได้นะฮะคือการสั่งสินค้ามาส่งถึงบ้านเอ๊ะมันคล้ายๆตอนนี้หรือเปล่านะฮะ <laughs> นอกจากคิมอูบินแล้วนะครับยังมีข่าวว่าอีซมนะฮะดาราสาวจากซีรีส์ Taxi Driver ก็จะมาสวมบทนำในผลงานเรื่องนี้ด้วยถ้าหากมีทั้งคิมอูบินแล้วก็มีอีซงนะฮะทั้งคู่ตกตกลงรับเรื่องนี้แล้วก็จะถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งในรอบสิบปีเลยนะพัด
โอ้โห
นับจากซีรีส์ White Christmas เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ครับ ถ้าอย่างนั้นพัดต้องไปวอร์มดูนี่ก่อน White Christmas เป็นผลงานเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด สิบกว่าปีมาแล้ว
โอ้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  เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวไปลองดูนะครับ
เออ ครับผม